ครับ วันนี้ก็จะมาสอนวิธีการ Reset การเข้าเช็คระยะนะครับ การเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ ในครั้งต่อไปนะครับ อันนี้ในรถของไอ้รถ Pajero นะครับ Pajero Sport ครับ อันดับแรกนะครับให้ off switch นะครับ อ่า แล้วก็ดูตรงตรงหน้าปัดนะครับ แล้วทีนี้ ไอ้ตรงปุ่มพวงมาลัยเนี่ยนะครับ ให้กดปุ่มนี้นะครับ เพื่อจะเลื่อนหน้าปัด ให้อยู่ในเมนู การ Reset นะครับ ในรูปประแจ กดค้าง มันก็จะกระพริบนะครับ กดอีกทีหนึ่ง แล้วก็กดค้าง เรียบร้อยครับ กลับสู่หน้าหลักนะครับ อ่ะ แล้วก็ on switch start อ่า ไม่ขึ้นแล้วนะครับ โอเค ขอบคุณครับ